สวัสดีครับ หลายคนก็กำลังประสบปัญหาเหมือนที่ผมกำลังประสบปัญหาอยู่ นั่นคือสิ่งที่ขึ้นมากวนใจบนหน้าจอ ในขณะที่เรากำลังตั้งใจดูคอนเทนต์ที่กำลังมีผู้แชร์อยู่บนหน้าจอ แต่เรารู้สึกไหมว่าเวลาที่เรากำลังดูอยู่ แต่ก็มีสิ่งกวนใจอย่างเช่นมี user คนอื่นกำลังทำนู่นทำนี่ทำให้สายตาเราเนี่ยไม่โฟกัสไปที่เนื้อหาที่ผู้อื่นกำลังแชร์อยู่นั่นเอง และมีอุปกรณ์ตัวไหนล่ะ ที่จะมาช่วยทำให้เนื้อหา 2 เนื้อหาระหว่างคอนเทนต์กับผู้ร่วมเข้าประชุมแยกออกจากกัน วันนี้ WORATHAN Technology จำกัด ขอนำเสนอนี่เลย Zoom Dual Monitor ที่จะเข้ามาช่วยขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดออกไป แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันว่าวิธีการเชื่อมต่อเป็นยังไง เราไปดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ CPU ต้องไม่ต่ำกว่า Core i3 หรือ Dual Core ที่มีความเร็ว 2 GHz ขึ้นไป และแรมอย่างน้อย 4 GB ขึ้นไปครับ อย่างที่ 2 นั่นก็คือจอมอนิเตอร์จำนวน 2 จอครับ เพื่อเป็นการแยกคอนเทนต์ระหว่างผู้ร่วมประชุม กับคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เรานำเสนอครับ และอย่างที่ 3 ขาดไม่ได้พระเอกของเรานั่นคือ EZCast Pro BOX II คือไฮไลท์สำคัญที่จะนำเสนอ Zoom Dual Monitor ครับ เมื่ออุปกรณ์ครบแล้ว เราไปดูกันว่าวิธีการเชื่อมต่อเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มวิธีการเชื่อมต่อไปที่จอแรกกันนะครับ โดยการใช้สาย HDMI เชื่อมต่อระหว่างจอที่ 1 กับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า PC จากนั้นกดที่ปุ่ม Windows และปุ่ม P พร้อมกัน เพื่อทำการปรับโหมดให้เป็นโหมด Extend ในการตั้งเป็นหน้าจอมอนิเตอร์แรกครับ จากนั้นเราจะทำการติดตั้งจอมอนิเตอร์ที่ 2 โดยใช้พระเอกของเราเลย EZCast Pro BOX II เข้ากับตัวมอนิเตอร์ที่ 2 ด้วยสาย HDMI ที่เชื่อมระหว่าง EZCast Pro BOX II กับจอมอนิเตอร์ที่ 2 แต่การจะนำภาพขึ้นไปสู่จอมอนิเตอร์นั้น เราต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EZCast Pro Application ซึ่งดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันว่าเครื่องของเราเชื่อมต่อกับ EZCast Pro BOX II แล้วหรือยัง โดยหาชื่ออุปกรณ์ SSID ของ EZCast Pro BOX II ที่แสดงบนหน้าจอมอนิเตอร์ และไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ที่แล็ปท็อปหรือ PC เลือก SSID และใส่ password ให้ตรงกัน จากนั้นเข้าไปที่โปรแกรม EZCast Pro Application ที่เราดาวน์โหลดและติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เราเลือกชื่อ host ของโปรแกรมที่ให้ตรงตาม SSID ที่โชว์ขึ้นและเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi จากนั้นกดปุ่ม Mirror เพื่อส่งภาพหน้าจอของแล็ปท็อปหรือ PC ส่งขึ้นไปยังจอมอนิเตอร์ที่ 2 เพียงเท่านี้คุณก็จะได้จอมอนิเตอร์ที่ 2 มาใช้งานร่วมกับจอมอนิเตอร์ที่ 1 ผ่าน PC หรือแล็ปท็อปเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ คราวนี้เราขยับมาอยู่ในช่วงของวิธีการใช้งาน Dual Monitor ผ่าน Zoom โดยเช็คกันง่ายๆครับ ไปที่ปุ่ม Settings ที่โปรแกรม Zoom หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงครับ เราจะเห็นคำว่า Use Dual Monitors ให้ติ๊กถูกหน้าเครื่องหมาย Use Dual Monitor เพียงเท่านี้เราก็ไปใช้งานกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน New Meeting แล้ว เราจะเห็นปุ่มสีเขียวด้านล่างที่เขียนคำว่า Share Screen ให้เรากดปุ่มไปที่คำว่า Share Screen เพียงเท่านี้
ครับ
เราก็จะใช้งาน Dual Monitor กันแล้วครับ
ผมจะพามาดู
จะเจ๋งแค่ ไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับ
EZCast Pro Box 2 นะครับ สำหรับ EZCast Pro Box 2 นะครับ Product ตัวนี้เนี่ย เราก็จะเอามาใช้ร่วมกับ Zoom Dual Monitor ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
เห็นไหมนะครับว่าเจ๋งแค่ไหน ถ้าไม่อยากให้คอนเทนต์ดูเกะกะสายตาผ่านวิธีการทำ Dual Monitor ต้องนี่เลย EZCast Pro BOX II และจะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างใน EZCast Pro BOX II ไปรับชมกันเลยครับ